ขอพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศค่ำคืนเขาดาวสุดยิ่งใหญ่อลังการนะคะ กับ MONO29 พัทยาเขาดาว 2024 ค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบเต็มแม็กซ์กันเลยทีเดียวค่ะ กับมหกรรมความบันเทิงในงาน MONO29 พัทยาเขาดาว 2024 ที่ได้เสิร์ฟความสุขส่งท้ายปีแบบ 3 วัน 3 คืนเต็มณชายหาดพัทยา ที่เริ่มต้นกันตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม ถึง 31 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เรียกว่าสนุกกันแบบสุดเหวี่ยงไปกับทัพศิลปินเกือบ 20 ชีวิตค่ะ ที่ก็ได้วนเวียนมามอบความสุขผ่านเสียงเพลง เพื่อเป็นของขวัญส่งท้ายปีกัน ซึ่งตลอด 3 วันที่ผ่านมาบอกเลยนะคะ ว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคักสุดๆ แฟนๆ นับหมื่นคนมาร่วมเขาดาวไปด้วยกัน งานนี้ด้านศิลปินก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ขนความสนุกมาแบบเต็มแม็กซ์เลย ไม่ว่าจะเป็นส้มมารี นนทนนท์ Slot Machine Three Man Down บัสโยบอยทีเจ โจอี้บอย ทิลลี่เบิร์ส เคลียร์ วีวิโอเลต เอฟฮีโร่นะคะ แต่ที่สร้างตำนานบทใหม่ก็คงต้องหลีกทางให้กับวงร็อกระดับตำนานอย่างบอดี้สแลมแล้วก็เป็กผลิตโชคนะคะ ที่ทำเอาหาดพัทยาเนี่ยลุกเป็นไฟ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้บุกไปหาแฟนๆกันถึงด้านล่างเวทีเลยนะคะ แต่ทางด้านหนุ่มเป็กเนี่ยก็เรียกว่าทุ่มสุดตัวค่ะ เขาทำเพื่อแฟนๆ จนได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าเลยนะ แต่ก็ใจสู้หวังอยากจะมอบความสุขให้กับแฟนคลับส่งท้ายปีนะคะ ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญค่ะ กับช่วงวินาทีที่เข้าสู่ปีใหม่ 2567 ที่เพียงสิ้นเสียงนับถอยหลัง ก็เริ่มเฉลิมฉลองกับพลุที่สวยงามสุดตระการตาอลังการต้อนรับปีใหม่อย่างเป็นทางการค่ะ
โชคดีวีได้เป็นคนเล่นเปิด เราก็จะเริ่มคอนเสิร์ตกันตั้งแต่แดดมันยังแบบไม่หายไป เพราะฉะนั้นจบคอนเสิร์ตปุ๊บมันจะมืดพอดี เราก็จะได้แบบบรรยากาศที่ครบรสความสุขที่สะสมมาทั้งปี เราจะเป็นบทสรุปมอบให้ทุกคนในวันนี้ค่ะวีอยากบอกว่าทุกคนคือคนที่ทำให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของวีจริงๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อยากอวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนเลยในปี 2024 อะไรที่ผิดพลาดมาใน 2023 ทิ้งมันไว้ในปีเก่า ปีหน้าเริ่มใหม่
เราก็แจมกันอยู่เนาะแบบเป็นทางการบ้างไม่เป็นทางการบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็พิเศษหน่อยที่เป็นวันที่ส่งท้ายปี
ครับ ใช่
แล้วก็ได้
ใช่
เหมือนกับมีอะไรพิเศษพิเศษให้กับผู้ชมในวันนี้
ต้องขอบคุณบอยครับที่ให้แจมนะเพราะว่าดีใจมากๆคิดถึงมากคิดถึงเวทีอะไรที่แบบ ไซส์แบบนี้แล้วก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้ก็หวังว่าปีหน้าน่าจะมีอะไรใหญ่ๆดีๆได้ทำร่วมกัน
ขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ยังคิดถึง Peacemaker อยู่แล้วก็ขอบคุณที่ยังอยากเห็นเราสองคนร้องเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็สองคนก็ดีใจนะครับที่ยังเห็นทุกๆคนเหมือนแบบทุกครั้งที่เราร้องด้วยกันก็จะแบบมาช่วยร้องแล้วก็มีรอยยิ้มอะไรเงี้ยเราเห็นรอยยิ้มจากทุกๆคนแล้วเราก็ดีใจ
รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับ ชวนผมมาเป็นหนึ่งในสีสันของ สิ้นปีแล้วก็จะเริ่มต้นปีใหม่ วันนี้ก็จะมีเพลงที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนนะครับ มาฝากทุกคนนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆทุกคนนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ที่ Support ผลิตโชคนะครับ ก็ปีหน้าเนี้ยผมก็จะมี ผลงานออกมาอีกมากมายนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะยังมาแรง support ให้กับผมนะอยากจะให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ
ดีใจมากปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วที่ได้มาเขาน์ดาวน์กับ MONO29 ครับ
ปีนี้จะเดือดขนาดไหนฮะ
ไม่เคยแผ่วอยู่แล้วผมบอกเลยนะฮะยิ่งส่งท้ายปีกันอย่างนี้รับประกันว่าใส่เต็มแน่นอนขอบคุณ ความแรง support ที่มีให้เรามาตลอดทุกปีนะครับขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันทุกปีก็ปีต่อๆไปก็ขอให้สนับสนุนกันด้วยนะครับแล้วก็จะพยายามสร้างสรรค์ผลงานที่ดีให้กับแฟนๆทุกคนครับ